กินขมิ้นอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดและอร่อย ขมิ้นมีประโยชน์และสรรพคุณมากมาย เพื่อนๆสามารถชมคลิปประโยชน์ของขมิ้นได้นะคะ ขมิ้นสามารถเคี่ยวกินได้สดๆ แต่คงไม่ทำให้เพื่อนๆยิ้มได้เวลาเคี่ยวกินสดๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กินอาหารมีส่วนผสมของขมิ้นอยู่แล้วนะคะ เช่นแกงส้มต้มขมิ้นหรือแกงต่างๆ ที่ใส่ขมิ้น นั่นก็เพียงพอสำหรับการกินขมิ้นในแต่ละวันแล้วค่ะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการกินขมิ้นให้เป็นยา หรือกินเพื่อบำรุงรักษาอาการเฉพาะที่นะคะ ก็มาทำน้ำขมิ้นกินให้อร่อยและหายโรคกันค่ะ ขมิ้นเขาจะมีสารที่ชื่อว่าคือคูมินอยนะคะ จะดูดซึมเข้าร่างกายเราได้ดี เมื่อกินคู่กับพริกไทยค่ะ เพราะในพริกไทยเขาจะมีสารที่ชื่อว่าเปปเปอรีน ที่จะช่วยดูดซึมสารอาหารจากขมิ้นเข้าสู่ร่างกายเราได้ดีขึ้นค่ะ ขมิ้นแก้วนี้ก็จะมีส่วนผสมของพริกไทยแน่นอนค่ะ มาทำน้ำขมิ้นอร่อยๆกินกันเลยค่ะ หนึ่งนะคะ นำขมิ้นไปปั่นแล้วก็กรองเอาแต่น้ำค่ะ สอง เมื่อได้น้ำขมิ้นหนึ่งแก้วนะคะ เราก็เอาพริกไทยประมาณนิดเดียวนะคะ หนึ่งหยิบมือเล็กๆนะคะ มาผสมนะคะ สาม ดอกเกลือหรือเกลือชมพูค่ะ สี่ มะนาว ถ้าใครเป็นกรดไหลย้อนก็ไม่ต้องใส่นะคะ ห้า อันนี้เผื่อความอร่อยค่ะ ใส่น้ำตาลแดงหรือน้ำผลไม้เพื่อเพิ่มรสหวานตามชอบนิดน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่มากค่ะ เอาแค่กลมกล่อมค่ะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็อร่อยเลยค่ะ ใครที่กินขมิ้นว่ายากกินแบบนี้รับรองอร่อยและกินง่ายมากค่ะ คำเตือนนะคะ หนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เริ่มกิน น้ำขมิ้นนะคะ ก็ควรกินแบบเจือจาง เพื่อให้ร่างกายเราได้รับประโยชน์ที่เต็มที่นะคะ สอง ผู้ป่วยที่มีภาวะร้อนมาก หรือป่วยหนักๆนะคะ ไม่ควรใส่หรือกินพริกไทยค่ะ เพราะพริกไทยมีฤทธิ์ร้อนมาก จะไปเพิ่มความร้อนให้ผู้ป่วยได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆกินอาหารให้มีความสุข กินอาหารให้เป็นอาหารทิพย์นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม Vegan Meesook ขอบคุณนะคะ